ນີ້ທຸກຄົນ ນີ້ ກາບທັກທາຍສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີ FC ທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ກໍຍັງບໍ່ໄດ້ລົງນະທຸກຄົນ ລົງມາແຕ່ອັນພູພຸ້ນລະ ລົງມາຫາໜຶ້ງເຂົ້າໜຶ້ງນ້ຳນະ ມັນບໍ່ມີໄມ້ອັນກະບອກໄມ້ໜຶ້ງເຂົ້າແລ້ວນະ ກໍເລີຍປົບລົງມາຢູ່ຕາດານພີ້ ປົບລົງມາຢູ່ຕາດານ ແລ້ວກໍໄດ້ໄມ້ໜຶ້ງເຂົ້າຂຶ້ນມາໜຶ້ງ ວ່າຈະຢູ່ດອນຖ້ຳຫຼົບຝົນມື້ນັ້ນນະ ມາແລ້ວພັດບໍ່ມີນ້ຳນະທຸກຄົນເອີຍ ລືມໄປວ່າບໍ່ມີນ້ຳ ບໍ່ມີນ້ຳໜຶ້ງເຂົ້າ ກໍເລີຍມາໜຶ້ງເຂົ້າກິນຢູ່ລົດໄຖຫັ້ນ ກິນເຂົ້າອີ່ມເສັບສັບແລ້ວ ດຽວນີ້ກໍຝົນພັດຍິບຍັບຍິບຍັບມາ ເລີຍປົບມາຢູ່ຖ້ຳນີ້ບາດນີ້ ຖ້ຳນີ້ຕ່າງຫາກເດ້ ແຕ່ຫຼັງຖ້ຳໂຕນີ້ນະມີນ້ຳນະທຸກຄົນ. ຝົນເອີຍຈັກໜ້ອຍ ຂ້ອຍວ່າຊິໄປການທຸກຄົນເອີຍ ໄປການຈັກໜ້ອຍ ຈັກໜ້ອຍ ຈັກເລັກຈັກໜ້ອຍ ແລ້ວມານອນນະທຸກຄົນ. ໜູຫວາຍທຸກຄົນ ໜູຫວາຍມັນກັກໝາຢູ່ຫັ້ນນະ ບໍ່ຢາກເຫັນນະທຸກຄົນ. ເຫັນບໍ່ທຸກຄົນ? ອັນນັ້ນແຫຼະ. ນີ້ທຸກຄົນ ໂອ້ ແລ້ວໝານີ້ ນີ້ທຸກຄົນ ໄດ້ແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ ໜູອັນນີ້ ໂລໄໝ ໜູຫວາຍທຸກຄົນເອີຍ ນີ້ ໄດ້ໜູຫວາຍທຸກຄົນ ໝານ ໝານທຸກຄົນເອີຍ.
ทุกคน ระหว่างที่คอยมาการ คอยเห็นเห็ดปวกนะเห็ดปวกเห็ดตาบทุกคน นี่ มันอ้อมันบานเลยทุกคนนี่ กระลายเติบอยู่ ผู้ ตัวนี้ สะอ่อนทุกคน สิเอามือลามกินนะทุกคนมือลามกิน การละล้นและน้ำมันนี้ทุกคนไม่ได้ไปไกล เพราะว่ามาฮอด ทับกับมัน คือว่าวนะมันหาไม้กระบังบ่มีกับเกลียวกลับ มาอยู่ทำมาการยังกินนิดน้อยกับมือนอนทุกคนได้หนูตัวหนึ่งกับเห็นเห็ดนี่แหละทุกคนเกลียวมือแล้วตอนนี้ เอาแล้วครับบ่มีฮอดอันเซอร์นะทุกคน เซอร์ทุกอย่างหมุนหมดแล้วทุกคนเลย ก็มันบาดและเห็ดเห็ดตาบน้อยอย่างนี้นะ ซาดอกน้อยทุกคนเลย พี่เหนือนุ้ย เห็ดบ่แม่นเนื้อ ได้หลายเติมนะทุกคนเลย อิ่มอยู่ผู้เดียวนี่ก็ เอาไว้มือกิน มื้ออื่นเช้านะทุกคน กินมื้ออื่นเช้า เห็ดมันจะบานเลย ดอกมันก็บ่ได้ใหญ่นะเห็ดดอกน้อย หมานกอีแล้วทุกคนเอ้ย มาเห็นนกนอน นะจากนกไปเลย นกน้อยนะนกบ่ได้ใหญ่ดอกซ้ำนกบาลิวนะทุกคน นี่ ตัวดำๆยึกคล้ายๆนกกระเซวแต่น้อยๆนะ ได้หนูตัวหนึ่งกับนกนี่แหละทุกคนเคยจะหอดทับเลยทุกคน ลมฟ้าลมฝนก็มากูกกูกอยู่ลมนะ เสียงลมนะมันนี่ค่อยกระสิเกลียวมือทับแหละ มาแต่การนะทุกคนนะ ฝนเอิญนะไปการขากลับมาก็จนมียฮอดทำนะผันยิบยับมาอีก เอามาทำทันนะพอแต่สุมนะก็ตนก็โต ตอนนี้ก็วาซินอนอยู่นี่นะทุกคนตอนนี้ก็ตี 4แล้ว แต่จีนี้จีน้อยแต่ตี 4เนาะทุกคน จะแจ้งนะทุกคนได้นอนอยู่น้อยหนึ่ง ดังไฟไปเพิ่มมาน้อย3ตัวนี้ยันมันหนาวแต่มันบ่มาฝิงไฟเลย ไปนอนอยู่พุ่นมันก็ วันนี้ค่อยก็สินอนนะทุกคน โอ้มันดึกเลย ไว้พบกันมื้ออื่นเช้านะทุกคน ราตรีสวัสดิ์นะทุกคนพบกันมื้ออื่นเช้า ตอนนี้ก็เป็นตอนเช้าๆนะทุกคนเลย เขาก็หากระตื่นนอนนะก็เหาะมาปลุกกับนกล่าง ก็เหาะก็มา 2-3 ตัวมาเดี๋ยวนี้ก็เหาะแก้มแดงทุกคนเลย ก็เหาะแดงก็มา เหาะแดงมาตอนนี้แหละมาไล่ไป ก็เหาะแก้มแดงมันมาเดี๋ยวนี้3เธอ ทางวันนั้นนะมันเที่ยวอยู่นี่นะทุกคน เที่ยวอยู่ตอนนี้ หอแก้แก้มาแล่นมาไล่ ไล่ไล่ไปเนาะ หมามานำมันไล่ไปหมดนะคอยตื่นมา นี่ก็ท่านได้ดังฟืนดังไฟแล้วเขาคิดว่าคอยสิไปหาเฮ็ดกินข้าวอยู่อัน รถพุ่นนะทุกคน อยู่หุ่นมันสะดกน้ำใสได้นะอยู่นี่ก็มีน้ำแต่มันเป็นน้ำอ่างน้ำขังนะ ถึงหลังถ้ำนี้เป็นน้ำขังคอยก็เลยเย็บไปอยู่แค่ รถพุ่นนะมัน เป็นน้ำอันนั้นเนี่ยน้ำบ่อน้ำนั้นได้นะ เยอะมืดๆนะทุกคนนะเนื้อถ้ำนี่มันมีเตียงนอนอยู่นี่ มืดในนี้นะ เตียงนอนอยู่นี่นะ นอนอยู่นี่คืนนี้ก็บ่ได้กางมุ้งกางเลยนะ ล้มลงกันรับเลย มีคนเอาไม้มาเต็งเต้าไว้เฮ้อนะทุกคน ไปเมื่อคืนเขาบ่ได้เอาเต็งไว้เลยนะเขาเอาไม้เต็งไว้เฮ้อ เอาไม้นี่เต็งไว้นะคืนนี้มันบืนออกไปบ่รู้นั่นเลยเขายังเอาไม้นี่มาเต็งมัน สลังได้ยินเสียงหมาเขาเห่าอยู่ในหลุมนี่ทุกคน คอยกับบ่จักว่าแม่นไทบ้านเลยนะ น่าจะบ่แม่นนะไทบ้านคอยเถอะ ยันไทนาย้อนทุกคน หมาเห่ามันไหลหอนอยู่ในหลุมนี่เห่าย่าละหอนมันมาหองปึกปึกอยู่หลุมนี่ ข้าวหนึ่งฟานโพอยู่เคอนี่ทุกคนนี่ คันแม่นมีมาจะลงไปจอบเฝ้ายิงว่ามันย่าโพก็ได้ ได้ยิงได้ทุกคน ลงไปฮอดเคอแล้วก็ท่ามันย่าโพจังเฮายังไปยิงนะ โพบ่หึงๆทุกคน มันได้ยินเสียงหมาไทบ้านนั่นแหละไทนาย้อนหมดที่เลย เห่าไปแล้วหมาย่าเห่าแล้วมันโพ ขึ้นเป็นขาเขาเจ้ากราบมานะเขาเอาอันนี้เต็งเฮิน เอาไม้กระบังมัน ไม้โซดนี่เต็งไว้ มันบืนไปมั้ง ข้อยว่าข้อยสิมาเฮ็ดกินข้าวอยู่ในรถนี่บัดนี้ กินข้าวอิ่มแล้วจังได้ลงทุกคน คืนนี้ก็มาเฮ็ดกินอยู่นี่แหละทุกคน ดังไฟเฮ็ดกินอยู่นี่ ว่าจะเฮ็ดกินอยู่ถ้ำนั้นครับโอ้ยบ่มีฮอดน้ำ กลับหอบมาพี่นะแบะไม้อัน บังเข้านี่หอหอบนะทุกคนคืนนี้นะ แบะให้มาตะลุบผู้ได้ไม้บังเข้านี่ก็ <laughs> ลำบากขนาดนั้นมารอบนี้ บักโหลจะมันเห่าไปแล้วทุกคนเลย เป็นชั่วโมงแล้วยังมีหมาอยู่นะเห่าอยู่เดี๋ยวนี้คือคืนนี่ค่อยมีได้ไปเบิ่ง เห็นบ่เสียงเห่านะ กาแฟยังบ่ทันได้กินเลย เริ่มมีไปไปกินกาแฟก่อนนะทุกคนนะ เป็นชั่วโมงแล้วมันเห่าอยู่หั่น ได้หึงแล้ว ก็คือว่าบ่แม่นแล่นนะเพราะว่ามันเห่าตั้งแต่เช้านี่ตอนเช้าเช้าเลยรอ น่าจะเป็นกระแตกันในนะแบบมันเห่าหูหรือว่าแบบ มันเห็นกระโตมันประมาณนั้นนะมันก็เลยเห่า เห่าหูเห่าโกนที่มันตื่นนะ อันส่งกาแฟแล้วว่าจะย่างไปเบิ่งนะทุกคน มันเห่าอยู่เนื้อดอนนี่นะคน ข้อยสิเฮาไปเบิ่งว่ามันเห่าไปเลยนะเห่าเป็นชั่วโมงนะทุกคน มีออกมาจักเถอะ ข้อยก็กำลังจะเฮ็ด กินข้าวนะทุกคนเลย จะลามเฮ็ดนั่นแหละ มาเห่า มีหญ้ามีเศร้านะค่อยว่าเบิ่งซิก่อน มันเห่าไปเลยกันแท้นะ เห่าไปโลก อ๋อแต่จนโทมมาควัดกระดกระดอนะ ไปเหลือเห่าเดี๋ยวนี้นะ ฮะ ตั้งแต่เสานี่ บักโลมันมีเฮ็ดนั่นกระเตนั้นปะเลอนะมันมีได้เห่าเอาจริงเอาจังขนาดนั้นนะกระเตมันนี้นะ นี่ว่ามีปลาจากเธอนะคุณนะ หรือว่าเล่นมันเห่าซุ่งเห่าไข่อยู่นี่บ่ มันจะมาควัดอะไรโลอยู่นี่มีปลาเลยนะ โลมันมีเฮ็ดน้ำกระเตก็มันนะ อันนี้มันจริงจังเลยทุกคน คอยยันเป็นเล่นทุกคนนะ ยันเป็นเล่นแบบมันเห่าไข่เห่าไปเลยนะ ยามนี้นะ ผมมีเสมขูดเลย เบิ่งอ๋อ พี่เลย โอ้มันซ้ำเฮาเนอทุกคนนะ พี่เหลืออยู่เดี๋ยวนี้นะ ไม้นี่จนลิฟทุกคน หูเลิกเฮาเนอเพราะมีคุ้งเลย นะลิฟเลย แล้วซาดหูเลิกโพด ผู้นำไม้บักยาวๆนี่ ไม้บักยาวๆนี่นะลิฟเสย หูระดับหูเฮาหูโพน เห็นแล้วทุกคนเอ้ย กระเหาะทุกคน กระเหาะแก้มแดง แล้วจะไปเห่าจะเจอก็โดอย่าว่าเล่นบักอันนี้ปกติมันมีเฮ็ดน้ำ มีเฮ็ดน้ำนะโพกนี้นะ หากับมื้อนี้แล้วคืนมือไปเลยอย่างว่านะ มันมีพบเล่นแล้วมันเฮ็ดบ่ บักอันนี้ แต่ก็มันไม่ได้เคยเฮ็ดได้ไว้ฝ่ายแบบนี้นะฝ่ายเฮาฮู้ฝ่ายนี้นะบักโลนะ มื้อนี้พอเฮามีปลาเลยทุกคน เฮามีปลาเลย ได้เสียงเจอกันได้ยินนะ เสียงมันหาเจอ อูดอูดอูดนะแม่นอะไรทุกคนเลย รอโหออกมานั่นนั่นนั่นตีนเพิ่นออกมา นั่นนะ เดี๋ยวสิหาวิธีเอาจะมันปูดออกปูดออนแล้วเลยนะทุกคน เห็นแล้วทุกคนได้เห็นกระโตเพิ่นแล้วนะ มันมืดนะบ่ได้เอาโคมมานั่นทุกคนนะ มันมืด เห็นแล้วเห็นสกระโตนะดูทางแหละ ตอนนี้นะนึ่งข้าวปลาอยู่แต่พูนนั่นคนจักสิเป็นซินเนอร์และสงสัยมันบังข้าวก็สงสัยสิโซดมันแล้วไฟไหม้มันแล้วทุกคนตั้งแต่หึงแล้วนะ คูดตั้งแต่พูดทุกคน คูดตั้งแต่พูดจนมาพีนะ ลัดเบิ่งนะมันเฮาหูตู้ทุกคนมาสูดอยู่โดตีนหูโพนนี่ ถ้าบ่ฮู้จักว่าเป็นอันกระไนอันนี้กระหอกแก้มแดงค่อยก็มีคูดใช่ดอกอย่าว่าเป็นแล่นเพราะว่ามันมีเคยเฮ็ดน้ำไฟนี้นะมันหาก็เห็นมื้อนี้นะ กลุ่มดึงห่างเพิ่นออกมานะทุกคนห่างรูมทุกคนเด้ ห่างรูมกลุ่มดึงเมื่อกี้นี้ เบิ่งบักโลเบิ่ง อึ๊บ ครบมือใสๆแล้วทุกคน เจ็บเธอได้นี่ได้ สอดฟันนั้นฟันนี้รู้แล้ว อึ๊บ นี่ทุกคน นี่ กระหอกแก้มแดงทุกคนเอ้ยตัวบักใหญ่เลย ดึงห่างเพิ่นกูดขึ้นมานะ ห่างเพิ่นนะ ตัวเถิกทุกคน มาขลำหลุดโจดอยู่ มานเลยบานนี้ทุกคนเอ้ย ตัวใหญ่เลย เฮงๆทุกคนเอ้ย คนคือว่าเป็นแล่นบักโลมันมีเคยเฮ็ดนำฝ่ายควัดหูนี่ทุกคน มันปลายมีพบไปเลยนะมันเฮ็ดมื้อนี้นะคือละแม่น คันควัดหูเดี๋ยวเก้ามันมีคอยเฮ็ด คอยก็เสือใจมันบัดนี้แล้ว บ่ไว้ใจแล้วบักโลเดี๋ยวนี้เฮ็ดไปโทษทีบก็ลิ้นกิ่งกีดนะทุกคน ถ้าหูจักว่าเป็นอันนี้นะค่อยตีมันแล้วนะค่อยมีเฮอมันเฮ็ดนำ เฮ็ดน้ำไฟนี่นะส่วนหลายมันเฮาฮู้มันเอาบ่ได้แล้วก็เสียเวลาแล้วก็ค่อยจะมีเฮอมันเฮ็ดนะ มันเสียเวลาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ย่านเป็นงูเป็นเพลืออยู่ในเนื้อฮู้หั่นนะ บ่เฮอมาต้องควัดฮู้ควัดเพลือนะ บ่แม่นว่าบ่เยอะได้อันนี้เนาะ คืออันนั้นแหละคือจุดมุ่งหมายหรือว่า จุดอัน มันอธิบายบ่ได้นะทุกคน ที่คอยมีเฮอมันเฮ็ดนำนะควัดฮู้นี่อีกอย่างนึงปั๊บมีอันนี้เฮาไปเนื้อฮู้แล้ว สมมุติว่ามีงูอยู่ในเนื้อหั่น เฮาไปขูดเฮาไปเลยหรือว่ามาควัดไปเลยนะมันเสี่ยงกับชีวิตทุก ทั้งผู้เจ้ามาทั้งมานะทุกคนคอยก็เลยมีเฮอมันเสียเวลากับที่มันควัดฮู้นั่นนี่ นั่นแหละที่แต่เก่ามันบ่เคยเฮ็ดเพราะว่าเฮ็ดแล้วตีมันบ่ได้เฮ็ด บัดมาบัดนี้ก็เฮ็ดนะทุกคน พอกระเทินขูดแล้วก็ขูดเธอมันได้สินะ มันนี่ก็เมื่อเบิ่งเข้าพอแล้วทุกคนเข้าก็น่าจะไฟไหม้แล้วตอนนี้มาปะเป็นชั่วโมงแล้วทุกคน เบิ่งเข้าดูมาฮอดแล้วทุกคน ยังใส่ได้นะ พอดีสุกนะทุกคนสุกหึงเลยน่าจะเละแล้วนะทางหลุมมัน งานหลุมน่าจะเละแล้ว ตัว ใส่เวลากับอันนี้นะ ผีขุดอันนี้นะหึงหึงนึง ผลสุดท้ายมาเป็นกระเหาะนะ ขึ้นไปหลายอย่างนะคือว่าเป็นแล่นเพราะว่ามันเฮ็ดน้ำแล่น มันห้าวมีปลาจากเธอทุกคน หาเฮ็ดกินกินข้าวก่อนนะเฮ็ดตาบก็ล้างแล้วแล้วทุกคนเด้ยมาเห้ามีหญ้ามีโทมีหญ้ามีเศร้านั่นก็เลยไปเบิ่งมาก่อน มาครบแล้วบัดนี้ก็ เสียเวลาน้ำมันหลายเติบนะเมื่อกี้นี้ทุกคนเลย เป็นชั่วโมงนะ เสียเวลาน้ำบักโลหลายเติบ ที่มันเฮาฮู้เฮาไปเลยนะมีเยอะมันเฮ็ดนำ ตีมันตลอดเลยทุกคนเลย ตอนมันยังหากะเป็นมาสอนบ้าวเนี่ย เฮ็ดนั่นแหละเฮ็ดนำอันนี้นะ ควัดฮู้ควัดไปเลยเนี่ยแต่ว่าตีมันยิ่งมันก็ทุนเซอนะยิ่งยังติ๊กเซอ แล้วบัดนี้มันลาบเลย มันย่าเฮ็ดแล้วมันเฒ่าแล้วนะ4 ปีแล้วอายุมัน มันย่าเฮ็ดแล้วผัดมื้อนี้ผมคืดมื้อไปเลยอย่างว่า พาไปมันไม่ได้พอไปเลยมันมีพบไปเลยมันไม่ได้กัดไปเลยนั่นนะมันก็เฮ็ดไปหมาน เฮาฮู้เฮาไปเลยก็มันก็เยอะเซ้งนะเฮาก็บ่ไว้ใจมาคือกันนะทุกคน แม้ว่าที่ว่าบ่ไว้ใจก็คือ มือหนึงมันเป็นมาย่านงูนะทุกคนผัดอีกมือหนึงปั๊บพลิกมาเป็นมาบ่ย่านงูเด้เฮาตะมันตะมอได้งูเฮาฮู้นะ แล้วเฮาบ่เข้าใจว่ามามันเป็นมาย่านงูมันบ่เฮ็ดนำงู เฮาไปลงได้โจก แน่นอนเลยเรื่องโจกเรื่องไปเลยนะทุกคนเรื่องแย่เรื่องไปเลย อันนั้นแหละที่ข้อยย้านนะข้อยมีเยอะมันเฮ็ดนำมันฝ่ายควาดฮู้นะมาแต่ละโตนะค่อยหาย หักโฟดตีมันเถอะ ย้านแนวนี้แหละทุกคนเด้ ย้านที่เป็นงูเป็นไปเลย บักนุ้ยนี่ตอนมันยังน้อยทุกคน ตอนมันยังน้อยนี่มันไปเห่างูกระบาตัวซัมปูตีนนี่แหละขออนุญาตนำเด้อแพทย์ซัมปูตีน อันซัมปูตีนนี่แหละอันงูกระบานะ มันไปเห่าเงกๆชอบคนไปฮอดนะกินและโหมันนะ กินโหมันแล้วจะแซวเอากระโตกระแซวนะมีท่านทุกคน มันกินกระโตมันกลับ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 เฮาคือแบกินโทนี่แหละ แป๊บหนึ่งลิบลิบลิบเฮายังเหลือแต่ห่างแซวดึงห่างนั่นก็บ่ทันเรียบร้อยตกทอง <laughs> ตอนมันยังน้อยยังน้อยๆนึงได้ทุกคนในทันได้ยานมได้ ขนาดบักนุยนี่นะ เป็นหมามีอ้อแอตอนมันยังน้อยนะ ทันได้ย่านมยังน้อยๆไปหาควัดหนูควัดไปเลยนะหมู่กลางไห้นะมันเกิดอยู่ตะไห้ที่ได้มานี่นะมันเกิดอยู่ตะไห้บ่เคยเห็นบ้านเห็นเมืองนะหมู่ จนเท้าย่านมจนได้เอาเฮาบ้านทุกคนพ่อเฮาไปเลยหลอนเลยทุกคนเอ้ย เฮาไปเห็นไฟฟ้าเห็นเพอเห็นใกล้เห็นเพอเลยบ่เคยเห็นใกล้จักเธอเนาะแต่เกิดมาหลอน อยู่ก็มีได้แล้ววกผุนวกผีย่านใกล้อะไรมา ตั้งบีดเอาเฮามือตั้งบีดนะ เห็นไฟก็ตื่นไฟหลอนไปหมดนะเบิ่งมันนะ แต่โหเท่าใด เกิดอยู่ดงอยู่ป่าเอาเฮาบ้านเฮาเมืองเนาะ มันน่ะ หลอนเลยมาก็ พากันโหแหล้ว <laughs> มาวันนี้ก็ได้ทีแล้วทุกคนเลย มากินข้าวนำกันได้ทุกคน แกงเห็ดปวกนะทุกคน แกงเห็ดตาบ เห็ดตาบเอาเมื่อคืนนี้ละ ก็ได้กินคักมื้อนี้แล้วทุกคนเลย คืนนี้ก็ มีคักไปเลย หาบางข้าวบ่ได้แล้วก็จนเสียเวลาหลายเติมนะทุกคนคืนนี้นะ อันที่จริงนะมันควรจะได้กินตั้งแต่ตอนฉลุมมืดพุ่น อันนี้หาบางข้าวบ่ได้แล้วเหาะหอบปโลพุ่นปโลพีนะ ชอบที่จะกินกระดึก กินก็กิน ระแวงฝนกับนะ น้อยตกน้อยเอิญน้อยตกน้อยเอิญระแวง ชอบสิมาฮอดพีแล้วก็มาเข้ามาน้ำนี่ทุกคนเลย คืนนี้นะ ชอบจะได้นึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้วก็ชอบจะได้กิน กินแล้วไปก้านต่อ พอดี ตี 4มาฮอดทับคืนนี้ ได้หนู ตัวเดียวกับนกน้อยนั่นแหละ กับเห็ดตาบ เบอร์นี่กินได้แล้วทุกคนนะ เบอร์ไม้มดแอทุกคน กินกับลาบ สุดยอดแล้วแหละ เห็ดสีนจี้ เห็ดลิ้นจือ อ่ะทุกคน พ่อก็กินข้าวหากระยากินข้าวยาเมื่อกี้นี้ทุกคนนะ เอาข้าวเฮอมาเฮอพวกเด็กๆเพิ่น ได้กินเต็มทีนะคืนนี้เขากินบ่ได้เต็มทีไปเลยนะค่อยนึ่งข้าวบ่หลายคืนนี้นะเพราะว่ามาก็ดึกเลย เลยมื้อนี้นึ่งเฮอเต็มทีเลยแต่ละโตกินอิ่มนะ ก็คลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะทุกคน ไว้พบกันคลิปต่อไปขอบเจอทุกการติดตามและก็รับชม ไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคน บ๊ายบายทุกคน